งาน
อ้าว
<laughs>
ช็อต
รีบทุกไรนี่ทุกไรใจ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงใจเย็นก่อนทุกคน
มาเดี๋ยวรอแป๊บนึง
รอแป๊บนึง
เข้าเลยเนาะ
เขาเขาเรื่องเขาเรื่องเลยเอางานนิดนึงค่ะบอกรักวันวาเลนไทน์กับ
นี่สามสองหนึ่งอ่ะบอกรักกับอันนี้เลยแคมเปญมาคัส
ไป มิเนเร่
บอกรักให้โลกรู้ครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆที่ทาง
ครับ
Minere ได้เชิญหนูกับเฮียให้มาเป็นส่วนหนึ่งในการ Crush บอกรักให้โลกรู้กับแคมเปญ Crush on You ครับ ดีใจมากเลย
ใช่ครับผม
ซีล่ะ
ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักโลกนะครับ เพราะว่าโลกมีใบเดียวนะครับผมโลกก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อเราก็อย่าลืมมาครัชบิดขวดนะครับผมแล้วก็เอาขยะเนี่ยไปรีไซเคิล
เออ บอกรักโลกแล้ววันนี้
ใช่ครับ
บิดบอกรัก
บอกรักใครบ้างเนี่ย
วันนี้บอกรัก
อ่ะแต่แต่ละคนเวลาบิดแล้วเราจะบอกรักใครฮะ
เอออันนุนิวนุนิว
อ่ะพี่ นุนิวก่อนนุนิวก่อน
เวลาบิด
บิดแล้วบอกรัก
เวลาบิด
แล้วบอกรักใคร
ใคร
มันเป็นโปรเจกต์ไงแบบบิดบอกรัก
ล่ะครับ อ๋อ บิดบอกรัก เฮียบิด
เอ้ย
เอ
เลยได้ไหม
โอ้ มึงเล่น
อ
อ้าวก็บิด
พี่เพียเลยเหรอ
บิดกล้าม
เออบิดเฮียไปเลย
งั้นบิดเฮียให้เป็นเกลียวเลยไหม
จะบิด
โอ้
เฮ้ย
ได้รักมากๆเหรอฮะ
อะไรนะฮะ
ได้รักมากๆเหรอฮะ
น่าจะเจ็บมาก
<laughs> อ่ะแล้วเฮียราคาเฮียราคา
ครับผม
บิดปุ๊บแล้วจะบอกราคาอะไรยังไง
บิดบอกรักเหรอ ต้องบิดก่อนถึงจะบอกรักใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองบิดดู
ลองบิดให้ดูหน่อย
เออบิด
เออ
บิดทั้งตัวดีไหม
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กลับ
<laughs>
ยังไม่ได้ออกแรงเลย เนี่ยหนูเรียนมาเยอะนะ
เออเก่งอย่ามาเก่งนะ
เออ เอออะไรขึ้นมาเยอะ
เอา วันนี้รับงานคู่วาเลนไทน์เลยทีเดียว
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ครับ จริง ๆ ก็วันวาเลนไทน์ก็แค่วันวันหนึ่งครับ
ฮะ
เพราะว่า
หรอ
ก็อะไร
ทุกๆวันก็คือ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์อยู่แล้ว
หรือเปล่า
เออ
ไม่หนูจะบอกว่าวันแห่งวันความรักเนี่ยมันมีทุกวันเออวันวาเลนไทน์ก็เป็นวันสื่อความรักที่แบบว่าเป็นตัวแทนของวันสำคัญอย่างหนึ่งแต่ที่จริงวันความรักมีอยู่ทุกวัน
เออ เออ
แต่วันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
อืม
อยู่ทั้งวันตั้งแต่เช้า
ทั้งวันเลย
จนหมดวัน
ดีไหมคะดีไหมคะดีไหมคะ
หนูเบื่อหน้าเฮียยังเนี่ย
โอ้โฮ
ถ้าเบื่อเนาะเฮียไปทำหน้าใหม่
เฮ้ย
เฮ้ ยลงทุนสุด
พูดไปนะพูดไปนะพูดไปนะ
ไม่ทำไม่ทำเราเจอหน้าใหม่จริงงง
เออ
อ่ะหนูเป็นไงลูก
ๆเบื่อยังฮะนูนิว
ถ้าเบื่อไม่อยู่มัน โอ้โฮ สองสาม ปีหรอก
เออ
เออ สองสามปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนุนิวกับการอยู่ข้างๆเฮีย
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เออ
เออ
ก็เรียกว่ายังไงดีล่ะ รัก อะ วันวาเลนไทน์รักกันมากขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
อุ้ยปากหวาน
วันวาเลนไทน์ทั้งทีก็ได้ นิดหนึ่ง
ครับ
มีได้อะไรยังคะวันนี้ดอกมงดอกไม
วันนี้ล่ะครับ
ดอกมงดอก้ไม้อะไรเฮียเฮียให้ยัง
ได้อะไรบ้างยัง
นั่นสิได้อะไรบ้างเนี่ย
เออ
ไม่มีครับ
เออ
เนี่ยก็รอซนๆให้ของ
โอ้ย
เออ
ปกติแต่ละปีเฮียจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนุนุนิว
ปก ปกติเฮียก็จะมีของ
เซอร์ไพรส์มาทุกรูปแบบแล้วฮะไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วฮะ
ใช่ครับ ปกติเฮียมีเซอร์ไพรส์ตลอด
เออ
เออ
ไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็
หรือปีนี้หนูจะเซอร์ไพรส์เฮียกลับ
เซอร์เอ่อ
หนูเหรอหนูมีเซอร์ไพรส์จริงเหรอ
ให้คืนไง
ไม่มี
เฮ้ย
หรือว่าของอยู่ใต้โต๊ะ
เออ
อืมอย่าบอกนะนี่ไงนี่ไง
อย่า บอกนะ
อย่าบอกนะ
ผมเอา
อย่านะ
ผมจะเอามาซ่อนตอนไหน
ครับ ปีนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ถ้าบอกตอนนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์
เออ
ค่ำๆนะเราอ่ะ
ใช่ช่วงค่ำๆครับ
เออ ปีนี้ปีนี้จะมีคอนเทนต์ให้เห็นให้ดูกันไหมสำหรับวาเลนไทน์สำหรับซีรีส์
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก็มีไลฟ์กับทางบ้านฮะน่าจะวุ่นวายฮะทั้งยิ่มสองคนเลยครับผม
อ๋อ โอ้
อยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรไหมปีนี้อันนู้นอยากได้อะไรไหมครับลูก
อยากได้อะไรอยากได้
ลองพูดดูลองพูดดูลูก
บ้านไงหนูอยากได้บ้าน
อยากได้เงินครับ
เออ เออหน้าสดนะ
เออเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
อยากได้เงินเอาไปซื้อบ้าน
เออเท่าไหร่บอกเลข
เออ
เออกี่หลังนี่
ลูกบอกเลขเลย
ซื้อบ้านไง
นี่อยากได้ที่สักกี่หลัง
ได้เดี๋ยวพี่ให้บาทหนึ่ง
โอ้โฮ
ไปรูดเลยเหรอ
อยากได้สัก
ให้บัตรไปรูดเลยเหรอ
อะไรนะครับ
เฮียเขาจะให้บัตรไปรูด
บาทเดียวเขาจะให้บาท
อะ เฮียบอกให้บาทหนึ่ง
บาทเดียวครับ
อ๋อให้บัตร
บาทเดียว
เออ
เท่าไรก็ได้ครับ
ก็ได้หมดอ่ะเฮีย
เออ
เยอะ ๆเลย
ล่ะ นี่เพิ่งผ่านตรุษจีนมาด้วยนะเฮียนะรวบยอดไหมฮะ
เออ
จริงๆผมไม่ได้มีเชื้อจีนขนาดนั้นครับผม
อ๋อ
อ๋อรีบไม่มีเชื้อเลย
ไทยแท้ไปเลย
รีบไม่มีรีบไทยแท้
แต่แต่ก็อยากมี
ไปเวนั้นเลย
เลย
แต่ก็อยากมีเชื้อครับ
เออ
เออ
ก็สามารถให้กันได้ครับผมอัง
ไปเวนั้นเลย
เออ
เปาฮะ
ดี
เออแต่ปีนี้โปรเจกต์พวกเราก็เยอะมากเหมือนกันนะปะ
เยอะฮะเยอะแล้วเป็น
มีอะไรมีอะไรบอกผมหน่อย
แล้วเป็นโปรเจกต์ที่หนักด้วยฮะอย่าง Zomvivor เราก็ต้องไปเรียนแบบ
เออ
skill หลายอย่างครับผมแล้วการถ่ายทำแบบว่ายากด้วยฮะทางทีมงานก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผมนัก
อืม
ไปงานเนี่ย
แสดงด้วย
เออนิวล่ะลูก
ครับ อ๋อ ใช่ครับ ปีนี้ก็จริง ๆ แพลน ไว้มีเยอะมาก ๆ เลยครับ แพลน ไว้ตั้งแบบทั้งปีเลย มีพรอเจกต์ไล่ ๆ ๆ ๆ เรียงมาเรื่อย ๆ ครับ ก็
อ่ะ
เดี๋ยว แต่ว่าพรอเจกต์หนึ่งก็เมื่อกี้ Zomvivor ที่เฮียบอกครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมเปรย ๆ มาสักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
ซิง เอ่อ Special Single ของผม
อ่า
อ่ากับพี่เผาคิมเหรอ
ใช่ ใช่ครับ กับพี่ Paul Kim ก็อีกไม่นานครับ
อ่า
ไม่นานก็
วันนี้เลย
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่พรุ่งนี้
ไม่ใช่เร็วไป
อีกไม่นานหนูไม่มันจะวันนี้ไม่กับพรุ่งนี้เนี่ยแหละ
เออ
เออ
ไม่ใช่ ยังไม่
เร็วๆนี้
ยังไม่เร็ว ๆ นี้ แต่ว่าอีกไม่นาน
อ๋อ
อ่า
อีกอีกถึงข้ามเดือนไหมลูก
อีกกี่
เอ่อ
เอา
ประมาณครับ
ประมาณ
เออ
ประมาณ
ทำไมใช้เวลาทำนานเหมือนกันนะเพลงเนี้ยนิวนิว
ชโอ๊ยตั้งใจทำมากเลยครับ
เออเออ
ไม่ว่าจะแบบทั้งตั้งแต่ร้องฝึกภาษา แล้วก็ไปร้อง ไป เอ่อ ร่วมงานกับพี่ Paul Kim ที่นู่นด้วย ไปถ่าย เอ็ม วี ที่นู่นด้วยครับใช่ แล้วก็เหมือนเราต้องแบบคุยกันระหว่างทีมเรากับทีมเกาหลีครับ
เออ
ใช่ ก็ร่วม ร่วมกัน ร่วมด้วยช่วยกันครับ ใช่ ก็เลย พ มีการ แพลน แล้วก็มีการ แพลน โพรโมตครับ อยากจะเลือกช่วงเวลาที่แบบดีที่สุด
อ่าแต่เฮียก็มีนี่มีเพลงประกอบ
ใช่ครับตอนนี้
ละครใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็มีเพลงไปต่อครับ
เออ
ใช่ครับทางช่องสามครับผมก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร้องนะครับผม
ไปต่อ
เออ
ฮะผมแล้วก็เดี๋ยวซิงเกิลผมก็จะมีเหมือนกันตอนนี้
นี่
เหลือข้อเหลือสองเพลงแล้วครับผมมากำลังตัดสินใจอยู่ว่า
อืม
จะเอาเป็นเพลงไหนครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ก็ไม่น่าจะไม่เอาไม่พูดดีกว่า
เอา
อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไม่อยากจำจำกัดเวลาไงเดี๋ยวทุกคนเราละคาดหวังไง
เดี๋ยวหลุด spoil อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวมันกดดันเดี๋ยวมันไม่ตรง
เดี๋ยวกดดันเรา
ใช่แต่ที่จริงแต่จริงก็อยากออกในช่วงที่เราพร้อมมากที่สุด
เดี๋ยวปล่อยไม่ตรง
เออ
เออแล้วเพลงคู่กันล่ะฮะจะมีกลับมาทำด้วยกันเมื่อไหร่คะล่าสุด
เพลงคู่
เพลงคู่เหรอครับ
เออ
เพลงคู่เหรอหนูเออหรือแต่งเพลงคู่
ซีซีรีส์ก็ต้องเล่นด้วยกันน่ะ
เออ
เออนั่น
ใช่
เรายังมีอีกหลายพรอเจกต์ที่เราต้องทำด้วยกันอีกเยอะเลยครับ
ในเรื่องนั้น
เออ
เดี๋ยวเพลงคู่ก็ต้องมีสักวันหนึ่งครับ
เออ
ใช่
อยากไปไปเบื้องหลังกันบ้างยังคะมีความสามารถเยอะขึ้นแล้วอยากจะแบบไปควบคุม
ผมไป
ผมอยากนะ
ทั้งคู่เลยอ่ะไปควบคุมงานเพลงทำเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ นึกว่าหมายถึงว่าจะให้ไปจากตรงนี้ ไปอยู่ข้างหลังเลย
ไปเลยเหรออย่า
หยุดก่อน
อ๋อ
เพิ่งหนู
หยุด
ยังไม่
อยู่นี่ก่อน
ก่อน
ยังไม่ไปครับยังอยู่
เออยังไม่ไปเนาะ
เบื้องหลังอะไรอย่างงี้
ยังอยู่ก่อนครับ เพิ่งอยู่มาแป๊บเดียว
นะเดี๋ยว
ทำงานเบื้องหลัง
เอง
นี้สู้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่ไปนะฮะให้ไปไหนไม่ไปเออ
บ้างอะไรเงี้ย
เออเลิศเลิศ
ไล่ไปไหนไม่ไป
จะอยู่ตรงนี้
เอออยู่ตรงนี้แหละ
จะอยู่ตรงนี้แหละ
เออจะมีไหมอยากอยากไปทำอะไรเบื้องหลังที่มันแบบดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไหมทำเพลงเองทำอะไรเอง
เออ ไม่เคยทำเหมือนกันอยากรู้
ก็จริง ๆ เรื่องเพลงอันนี้ก็ตอนนี้แบบกำลังเรียกว่าสั่งสมประสบการณ์อยู่แล้วกันครับ ในอนาคตผมอาจจะแต่งเพลงเองก็ได้
เออ
เออนี่แหละ
นี
ใช่แล้วก็อยากเรียนดนตรีด้วยครับ
่
เอ้ย
จริง ๆ ตอนเนี้ยผมแบบยังเล่นดนตรีไม่ได้นะครับ อยากทำได้แบบแค่ร้องเพลง
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามีเวลาตอนนี้แบบคิดไว้แล้วครับว่าอยากเรียนดนตรี
อยากเล่นอะไรเป็นอันดับแรก
ถ้าอยากเล่นอยากเล่นเอออยากเล่นอยากเล่นอะไรเป็นอย่างแรกเปียโน
อยากเรียนเปียโนครับ เปียโนครับ อยากเรียนมากเลย
อยากเห็นนิวดีดกีตาร์
เออ
เป็น acoustic song สักหน่อย
น้องเป็นเท่เลยอ่ะ
เท่เลยนะครับ
เออเท่ๆไหม
อ๋อแต่เฮียอยากเห็นหนูเป่าขลุ่ยอ่ะเป่าขลุ่ยตีพิน
เป่าคุยติดกิน
ตีพินไปเลย
เอาตกลงพิณ
ดนตรีไทย
เออ
ตกลงพิณหรือเอาขลุ่ย
ดนตรีไทยไง ขลุ่ยแล้วกันขลุ่ยแล้วกัน
เอาเป่าคุย
หนูเรียนไหมสมัยเด็ก
หนูเป่าขลุ่ยผสมผสานแล้วเดี๋ยวเฮียเขาไปนี่หูเจิ้ง
กูเจอ
เจิง
ผสมผสานวัฒนธรรม
ไปทุก ทุกชาติเลย
อันนี้ก็น่าเล่นนะไวโอลินถ้าหนูเล่นอ่ะ
อันนี้คือโอ้โห
เออยังไงยังไง
ให้หนูเล่นทุกอย่างเลยเนาะ
เออไวโอลินเป็นยังอีอาอ่า
หนูเล่นไวโอลิน
เดี๋ยวหนูไปตีกลองดีกว่า
นั่นไง เออปึ้งปังปึ้งอ่า
กลองหนูเคยตีแล้วนี่เฮียไง
ล็อกไปเลย
เลิศ
เออ
อันนี้คือ
ได้
จะให้น้องเล่นให้ได้
โอเคไหม
อย่าเข้ามาแล้วอย่าให้เข้าเส้นมันไปเอง
โอเคไหม
เอออ่ะอ่ะเอาฝาก
เออ
โอเคหมดแล้วนะ
อะไรฮะ อ่ะฝากฝากฝากสองคนฝาก
ฝากผลงานฝากผลงานแล้วกัน
ผลงานค่ะปีนี้ทั้งปีเลยได้เห็นกันช่ำ
แล้ว
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเสิร์ต ดี เอ็ม ดี Land นะครับผมสามารถมาดูได้มีไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมภายในเดือนนี้แหละวันที่ ยี่สิบเอ็ดป่ะหนู
ยี่สิบเอ็ด ที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับผม ยี่สิบเอ็ด ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์อีกละ spoil ได้ปะเนี่ย
ลองลองพูดดู
ๆเร็วๆนี้
เดี๋ยวนี้
เราก็จะมีคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวไปดู
เออ
เออ
กันว่าจะมีอะไรครับผมก็ฝากด้วยทุกคนเลยครับผมแล้วก็ฝาก Survivor ด้วยครับตอนนี้ก็ผ่านมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงด้วยเพราะว่าสุดจริงเรื่องนี้นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ซิงเกิลผมก็เร็วๆนี้นะครับผมอย่างที่บอกไม่อยากจำกัดเวลาตัวเองฮะพร้อมอะไรเดี๋ยวผมก็จะให้ทุก
อืม นี่ ได้เห็นกัน
spoil แล้วก็ออกมาเรื่อยๆครับใช่
โอเค
อ่ะนุนิวละฮะนุนิว
ครับ ครับผม แล้วก็ฝากรอข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับ ซีรีส์คู่ของผมกับเฮียครับก็เดี๋ยว
ครับ
จ้ะ
จะตามมา
อืม
เอ่อหลังจากซีรีส์ Zomvivor แน่นอนครับ
เออ
แล้วก็ฝากเพลงของผมด้วยครับ ล่าสุดก็เพลงเอ๊ะ
อืม
ยังอยากให้เปิดฟังน้องเอ๊ะกันบ่อยๆอยู่นะครับ
อ่า
ถึงแม้ว่าจะปล่อยมาสักเอ่อสักแป๊บหนึ่งแล้วครับ
เออเออ
อยากให้เปิดฟังบ่อยๆ
เออ
แล้วก็ฝากรอ Special Single ที่
ครับ
ผมได้ร้องกับพี่พอลคิม ศิลปินชาวเกาหลีด้วยนะครับ แล้วก็ฝากซิงเกิลหลังจากนั้นด้วยครับ มีหลายเพลงเลย
จริงๆอ่ะเฮ้ยนุนิวอย่างล่าสุดเพลงเพลงเอ๊ะมันโดนเอาออกจาก TikTok
เออจาก
เออถามอีกได้ได้ไม่รู้ในฐานะที่เป็นนักร้องทั้งคู่อะไรเงี้ยมันตอนนี้มันมีเขาแบบเขาเรียกอะไรเขาเอาถอดหลายเพลงออกอะไรอย่างเงี้ยมีผลกระทบไหมเพราะว่าหลายคนก็ใช้สื่อแบบในแอปพลิเคชันนี้เอาไว้แบบโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริง ๆ ก็เห็น เห็นเหมือนกันครับ แล้วก็รับรู้เหมือนกัน แต่ว่า อืม ก็ เราก็ทำมัน
มันมีผลกระทบกับตัวเราบ้างไหมอ่ะมีผลกระทบกับเราบ้างไหมอ่ะ
ทำมันไม่ได้เนาะเออ
อะไรนะครับ
เรามันมันมีผลกระทบกับเราบ้างไหม
กระทบไหมลูกกับการโปรโมทเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่า อืม กระทบไหม
มันที่ปัญหาที่ที่เขาตอบตอบ
กระทบไหม ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
หัวหนึ่งก่อนตอบ
ใช่เพราะว่าแฟน
เออ
ๆ ก็ยัง ยังเปิดฟังอยู่ แล้วผมก็ยังได้แบบ
อ่า
ยังได้ร้องให้แฟน ๆ ฟังอยู่ด้วยแฟน
เออ
ๆ ก็มีขอไปตาม เอ่อ วิทยุคลื่นวิทยุ
คลื่น
อ่า
ต่าง ๆใช่ครับ
ก็คือช่วงนี้ก็คือใช้ช่องทางอื่นไปก่อนในการฟังโปรโมท
ใช่ครับ ใช่ ก็คงต้องใช้ช่องทางอื่นรอไปก่อน
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ครับ
ขอบคุณ
ะ
อะไรนะ
เฮีย
ถามให้ไปแล้วไง
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ตายหาเป็นภาระ
จริงเหรอทำอะไร
ไปไหนจะพาไปไหนจะพานุนิวไปไหน
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
วันนี้ฮะ
คู่กันนิดนึงนะคะ
เป็นเคได้แล้วเลยวัน
วาเลนไทน์วาเลนไทน์นิดนึงอ่ะเร็วเฮีย
จริง
มีหวานหวานจุ๊บ
ได้ได้